แล้วขบวนการในการทำอย่างนี้ก็ทำแบบมืออาชีพนะครับ ทำเนียน เอาผลงาน ไม่ได้เชียร์แต่ใช้คำว่าคิดถึง เมื่อไหร่จะกลับมา ถ้าไม่มีวัตถุประสงค์ทางการเมืองจะเอามาแสดงทำไม ดังนั้นอะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้ที่ผมบอกเราอย่าทิ้งความเป็นไปได้ทั้งหมด เราไม่ควรทิ้งความเป็นไปได้ เนื่องจากว่าโอกาส ในการเป็นไปได้ถึงแม้มันจะมีเพียงแค่ 1% เราก็ต้องนำมาคิด ถ้าไม่มีโอกาสเป็นไปได้ท่านเปิด แอปพลิเคชันต่างๆดูสิครับวันนี้ Line Facebook YouTube Twitter TikTok แอปพลิเคชันหลักๆทางการเมืองถ้าท่านเปิดไปแล้วไม่เห็นพลเอกประยุทธ์เนี่ย ท่านมาว่าผมเลย เต็มไปหมดตอนนี้ แล้วขบวนการ ในการทำอย่างนี้ก็ทำแบบมืออาชีพนะครับ ทำแบบมืออาชีพ ทำเนียน เอาผลงาน ไม่ได้เชียร์แต่ใช้คำว่าคิดถึง เมื่อไหร่จะกลับมา เอาผลงานตั้งแต่ปี 2533 นะพลเอกประยุทธ์แสดงภาพยนตร์นะ หล่อเฟี้ยวเลยสมัยนั้นนะ ยังไปยศนายพันอยู่เนี่ย เป็นละครเอามาฉายตัดเป็นช่วงตัดเป็นช่วงตัดเป็นช่วงชีวิต ท่านทั้งหลายครับ ถ้าไม่มีวัตถุประสงค์ทางการเมืองจะเอามาแสดงทำไม จะเอาละคร ที่ถ่ายกันตั้งแต่นู่นปี 2533 นู่นน่ะ เอามาทำใหม่ เอามาฉายใหม่เอามาปั่นลงในโซเชียลอีกทำไมถ้าไม่มีวัตถุประสงค์ทางการเมืองหนุนหลัง แล้วต่อไปก็จะมีนะครับช่วงเป็นพันเอก แล้วช่วงเป็นพลตรี ช่วงกำลังแก้ปัญหาวิกฤตทางการเมืองจะถูกนำเสนอเรื่อยๆนะนำเสนอเลย นี่ท่านติดตามดู ลุงตู่เดอะซีรีส์ ลุงตู่เดอะซีรีส์จะฉายยาวยาวมาจนกระทั่งถึงวันปฏิบัติการที่ผมบอกก่อนสงกรานต์ อย่าหาว่าไม่เตือนนะเดี๋ยวจะหัวทิ่มกันหมด ไอ้ที่บอกว่าไม่กลับมาแล้วไปแล้วไปรับแล้วเนี่ย ยูเทิร์นทันทีทันใดทำยังไง เพราะวันนี้มันเป็นข้อสรุปที่ชัดเจนทางการเมืองว่านายเศรษฐาทวีสินนั้นเดินหน้าทางการเมืองไปไม่ได้ ขาดความเชื่อถือต่อพี่น้องประชาชนทั้งประเทศ โดยเฉพาะเรื่องนโยบายดิจิทัลวอลเล็ตนี่ ก็แกเป็นคนประกาศ อย่างอหังกามมังกาในการหาเสียงเลือกตั้ง 10,000 บาทอะไรของแกน่ะ ประกาศ แล้วพรรคเพื่อไทยก็ไปหาเสียงอย่างนี้ทั่วประเทศ ตายกันทั้งพรรคเพื่อไทยงานนี้ เมื่อเศรษฐาทวีสินกลายเป็นคนล้มละลายทางการเมือง เมื่อพรรคเพื่อไทย กลายเป็นพรรคการเมืองที่ล้มละลายทางการเมือง ที่ยังมีลมหายใจทางการเมืองต่อไปก็คือการแสวงหา เสบียงแสวงหากำลังแสวงหางบประมาณไว้ ในการจะต่อสู้ทางการเมืองในอนาคต หรืออาจจะต้องโยกย้ายหนีไปอยู่พรรคการเมืองอื่นเพราะว่าวันนี้เนี่ย พรรคการเมืองนี้ผู้นำทางการเมืองของพรรคนี้ก็คือพรรคเพื่อไทยมันล้มละลายแล้ว มันขาดความน่าเชื่อถือที่พี่น้องประชาชนได้มอบให้ไปแล้ว ซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นการบ้านของดร.ทักษิณ ว่าแกจะฟื้นได้ไหมแต่ดูทรงแล้วดูท่าแล้ว ยากครับ แทบไม่มีโอกาสเป็นไปได้เลยที่พรรคเพื่อไทย กับนายกรัฐมนตรีเศรษฐา จะฟื้นความน่าเชื่อถือทางการเมือง หลุดพ้นจากความล้มละลายทางความน่าเชื่อถือทางการเมืองนี้ไปได้ เป็นไปไม่ได้ นั่นเป็นข้อสรุปที่สำคัญ เป็นข้อสรุปที่สำคัญที่เราเห็นได้ชัดว่า มันจบแล้ว สภาพของพรรคเพื่อไทยในอนาคตก็จะเหมือนสภาพของพรรคการเมืองในอดีต ไม่ว่าจะเป็นพรรคชาติไทยของท่านบรรหารศิลปอาชา ไม่ว่าจะเป็นพรรคความหวังใหม่ของพลเอกชวลิตยงใจยุทธ สภาพของพรรคกิจสังคมของหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมช และสภาพจะไม่ต่างจากพรรคประชาธิปัตย์ ก็มาจากสิ่งเดียวนะครับนั่นคือตบัดสัตย์ ไม่รักษา คำมั่นสัญญา ที่ให้ไว้กับประชาชน ก็เพราะตบัดสัตย์ ก็เพราะทรยศเนี่ย มันจึงทำให้ พรรคการเมือง ล้มละลาย พรรคการเมืองไม่มีความน่าเชื่อถือ ประชาชนไม่ไว้วางใจ ต่อพรรคการเมืองนั้นอีกต่อไป จะทำอย่างไรจะปฏิบัติอย่างไรก็ไม่สามารถฟื้นได้ เพราะคุณ ตอแหล เพราะคุณทรยศ เพราะคุณตบัดสัตย์ มันเป็นอย่างนี้ครับ เมื่อเป็นอย่างนี้ผมยังบอกไงว่า เราเห็น พี่น้องประชาชนทั้งประเทศเห็น แล้วทำไม ทีมปฏิบัติการด้านจิตวิทยาทางการเมืองด้านสื่อสารมวลชนของพลเอกประยุทธ์จะไม่เห็นเหมือนที่พี่น้องประชาชนทั้งประเทศเห็นครับ เห็นเหมือนกัน ทีมปฏิบัติงานทางการเมืองของพลเอกประยุทธ์ก็เห็น ทีมสื่อสารมวลชนของพลเอกประยุทธ์ท่านก็เห็น ทีม IO ที่คอยสนับสนุนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอยู่ก็เห็น ว่า พรรคเพื่อไทยได้เกิดการล่มสลายทางการเมืองเป็นที่แน่แท้แล้ว ขาดความน่าเชื่อถือทางการเมืองล้มละลายเรียบร้อยแล้ว แต่ การเมือง ก็ต้องเดินหน้าต่อ ดังนั้นภาวะในการรวบรวมและสถาปนาอำนาจใหม่ จะเกิดขึ้น ผมต้องบอกนะครับว่า ในอนาคตข้างหน้าเป็นไปได้ที่จะมีการ มิกพรรคการเมืองคือเอาพรรคการเมืองเหล่านี้เข้ามารวมตัวกัน ให้จับตาดูการยุบพรรคภูมิใจไทยไว้ ให้จับตาดูการเคลื่อนย้าย พรรคเพื่อไทย มาอยู่พรรคการเมือง ซึ่ง ค่อนข้างมั่นใจว่าน่าจะเป็นพรรคการเมืองที่ กลุ่มหนุนพลเอกประยุทธ์ได้เคาะแล้ว นั่นก็คือรวมไทยสร้างชาติ อนาคต ไม่ว่าจะเป็นพลังประชารัฐ ภูมิใจไทยหรือแม้แต่พรรคเพื่อไทยจะถูกย่อยสลายแล้วก็จะกลายมาเป็นพรรคการเมืองพรรคหนึ่ง สถาปนาเป็น Neo Conservative จริงๆไม่ใช่ Neo Conservative แบบ พรรคเพื่อไทย ซึ่ง Neo Conservative แบบพรรคเพื่อไทยมันไม่สามารถที่จะเอาไปหาเสียงได้ เพราะ Neo Conservative ของพรรคเพื่อไทยนั้นมันเต็มไปด้วยการตบัดสัตว์